บริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งนะคะร่วมกับสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเปิดตัวโครงการภุมรีพลังสตรี พลังรักสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อกระตุ้นให้สตรีนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ นายสุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานเปิดโครงการภุมรีพลังสตรี พลังรักสิ่งแวดล้อม ที่เกิดจากแนวคิดของบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งและสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ที่ต้องการผลักดันและส่งเสริมบทบาทสตรี ให้มีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน โดยกิจกรรมหลักจะเน้นให้ความรู้กับกลุ่มชาวบ้านสตรีใน สาม เรื่องหลัก คือการจัดการทรัพยากรป่าไม้ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และการกำจัดขยะมูลฝอยในชุมชน เบื้องต้นจะเริ่มโครงการใน สิบสอง หมู่บ้านของอำเภอเชียงกลางและอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน และในการเปิดดำเนินโครงการได้เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้ร่วมส่งผลงานหนังสั้น เรื่องราวของสตรีที่มีบทบาทต่อการจัดการทรัพยากรธรรมชาติเข้าประกวด ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สองแสน บาทพร้อมโล่เกียรติยศ ส่งผลงานได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ ที ซี เอช ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ